เกมฟุตบอล EA Sports FC 25 ใกล้จะวางขายกันแล้วนะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็ยังคงน่าตื่นเต้นเช่นเคย กับการที่มีผู้เล่นต่างๆ มากมายที่มีการอัปเกรดค่าพลังต่างๆ ให้ดูเหมาะสมกับความเป็นจริง ในแต่ละปีนักเตะจะได้รับการอัปเกรดและถูกปรับลดระดับอยู่เสมอนะครับ และสามารถรับการ์ดรุ่นพิเศษที่มีการจัดอันดับเปลี่ยนแปลงได้ แต่การเปิดตัวมาด้วยค่าพลังเริ่มต้นในแต่ละภาคนั้นเป็นสิ่งที่แฟนเกมตัวยงรอคอยนั่นเลยครับ และในฤดูกาลนี้มีนักเตะอยู่บางส่วนนะครับที่มีค่าพลังถูกเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ จากเรตติ้งไม่เท่าไหร่กลับสูงขึ้นทันตากลายเป็นผู้เล่นที่คอเกมนั้นต้องหามาอยู่ในทีม เราได้รวบรวมเหล่านักเตะที่ได้รับการอัปเกรดเรตติ้งของตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือในเกม EA Sports FC 25 มาให้ได้รับชมกัน โคล พาลเมอร์ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเชลซีเมื่อพวกเขาทุ่มเงิน 45 ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อแลกกับโคล พาลเมอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่เมื่อผ่านฤดูกาล 2023-2024 ลงไปนะครับแทบไม่มีใครเห็นเงิน 45 ล้านปอนด์นั้นเป็นสิ่งสำคัญแล้ว เขาจบปีแรกกับสโมสรในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกยิงไป 27 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ในทุกรายการ เขาถูกยกให้เป็นตัวแบกของเชลซีอย่างแท้จริง นั่นทำให้เรตติ้งของเขาจากเดิมที่มีเพียงแค่ 66 นั้นสูงขึ้นไปถึง 85 กลายเป็นผู้เล่นที่ต้องใช้ลงสนามเป็นตัวจริงในทันที อดัม วาร์ตัน ในช่วงต้นฤดูกาล 2023-2024 อดัม วาร์ตันยังคงเป็นผู้เล่นตัวเล็กๆ อยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในศึกแชมเปี้ยนชิพอยู่เลยนะครับ แต่เมื่อเข้าสู่ปี 2024 ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ โดยเฉพาะการได้ย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขาในช่วงท้ายซีซั่นนั้นทำให้เขานั้นได้มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2024 นั่นจึงทำให้ทาง EA ต้องมีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของเจ้าตัวสักหน่อยนะครับ โดยเพิ่มขึ้นจาก 63 มาเป็น 78 และในฤดูกาลนี้ก็ถูกแฟนบอลหลายคนจับตามองกันว่าจะทำผลงานได้ดีเหมือนในช่วงย้ายมาใหม่ๆได้หรือไม่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ค็อบบี้ ไมนู แน่นอนว่าเมื่อโคล พาลเมอร์ถูกอัพพลังขึ้นฝั่งแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องรู้สึกว่านักเตะลูกหม้อของทีมอย่างค็อบบี้ ไมนูก็ต้องได้รับการเพิ่มค่าพลังขึ้นเช่นกัน เขากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของปีศาจแดงในซีซั่นที่แล้ว แบบที่ถูกมองว่าสำคัญกว่าบรรดานักเตะรุ่นพี่หลายต่อหลายคน เท่านั้นยังไม่พอนะครับการได้ไปเฉิดฉายในศึกยูโร 2024 กับทีมชาติอังกฤษนั้นก็ยิ่งทำให้เขานั้นมีมูลค่าเพิ่มมากกว่าเดิม และทาง EA ก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเพิ่มค่าพลัง 62 เป็น 77 ให้กับแข้งรายนี้ในภาคล่าสุด วิคเตอร์ โยเกเรส โยเกเรสเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ผลงานเปรี้ยงปร้างที่สุดในฤดูกาลที่แล้วนะครับหลังวนเวียนอยู่ในลีกรองมาหลายต่อหลายปี จนได้ย้ายมาเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานั้นทำให้เขาสร้างชื่อของตัวเองได้สำเร็จกองหน้าวัย 26 ปียิงไปถึง 43 ประตูจากการลงสนาม 50 นัดในทุกรายการให้กับสปอร์ติ้งเมื่อซีซั่นที่แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับเริ่มฤดูกาลมาได้ไม่นานก็ทำไปแล้ว 7 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 4 เกมในลีกอีกด้วย คงจะไม่อัพค่าพลังให้กับนักเตะคนนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ EA จึงจัดการเพิ่มเรตติ้งจาก 75 เป็น 84 ให้กับหัวหอกชาวสวีดิชในภาคนี้ทันที อาร์เต็ม ดอฟบิก ดอบบิกทำประตูให้กับทีมบ้านเกิดอย่างยูเครนได้อย่างสนุกสนานนะครับก่อนย้ายไปอยู่กับจิโรนาซึ่งกลายเป็นที่แจ้งเกิดเมื่อทีมนั้นฟอร์มร้อนแรงมากในฤดูกาลที่แล้ว ทีมสามารถจบอันดับ 3 ของลีกได้ ส่วนตัวเขาก็ทำไปถึง 24 ประตูจากการลงสนาม 36 เกม และด้วยความเก่งกาจของดาวซัลโวลาลิกาสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ AS โรม่าต้องทุ่มเงินสูงถึง 38 ล้านยูโรเพื่อดึงตัวกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีม และแน่นอนว่าจากเรตติ้งเพียง 70 ทางเกมก็จัดให้เขานะครับอัพค่าพลังเพิ่มเป็น 84 ให้กับแข้งวัย 27 ปีในภาคนี้ต่อไปทันที จาเรล ควันซ่า แม้ว่าบางคนอาจจะโต้แย้งว่าดอบบิกก็ไม่ได้รับการยกระดับอะไรมากนักนะครับ แต่อีกหนึ่งคนที่ได้อัพค่าพลังเพิ่มขึ้นมากพอสมควรก็คือจาเรล ควันซ่า หลังจากที่เขากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นกองหลังตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายของเจอร์เกนคล็อปฤดูกาลที่แล้วด้วยปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมนะครับทำให้ควันซ่าลงสนามไปถึง 33 นัดในทุกรายการให้กับหงส์แดง และปัจจุบันก็กลายเป็นกำลังเสริมที่สำคัญนะครับพร้อมได้เรียนรู้จากสุดยอดกองหลังรุ่นพี่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้และเฟอร์จิลฟานไดเขาตกเป็นเป้าหมายของผู้จัดการทีมคนใหม่หลังโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นในช่วงพักครึ่งของเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอิปสวิชแต่เราก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาได้นะครับเช่นเดียวกันกับในเกมเขาถูกปรับเรตติ้งจาก 62 มาถึง 75 เลยทีเดียวให้เหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นดาวรุ่งของหงส์แดง ซาวินโญ่ นักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่แล้วกับการยืมตัวไปเล่นให้กับจีโรนาและพอย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเขาก็เปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจแถมยังมีชื่อติดทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนั่นก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ FC 25 จะปรับค่าพลังของเขาจาก 70 เป็น 82 บอกได้เลยว่าฤดูกาล 2024-2025 นั้นจะเป็นซีซั่นที่น่าจับตามองของแข้งวัย 20 ปีรายนี้อย่างแน่นอนและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax